สวัสดีจ้าสวัสดี ทุกคนนะคะหลายคนก็อาจจะเห็นหน้าเจนุกบ้างหรือไม่เห็นเจหน้าเจนุกบ้างก็ ปะปนกันไปอุตา อุตา ไปเหมาแผงมาหรือเปล่าเนี่ยเจนุกโอ้โห อันนี้บอกเลยว่าแผงหนึ่งเต็มๆนะคะอยู่ที่เจนุก โอ้โห my god เมื่อวานเจนุกไปวัด เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ วัดอะไรนะวัดอะไรนะ วัดบางกุ้งเหรอ อ่าใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวย เจนุกไปวัดบางกุ้ง เจนุกนะคะไปวัดบางกุ้งแล้วก็ไป ไปวัดบางกุ้งเชื่อไหมแบบหน้าอกยังไม่หายดีเลยอะ ตอนนี้หน้าอกแบบเหมือนจะระบมเพราะว่าแบบเหงื่อเหงื่อออกเออแบบ ขยับตัวมาก อ่ามา ดู ทุกคน เมื่อวานเจนุกไปวัดบางกุ้งแล้วก็ไปวัดจุฬามณีสองวัดนี้นะคะกับลอตเตอรี่แผงนี้ นี่ค่ะลอตเตอรี่ก้อนนี้ <coughs> ต้องใช้คำว่าแบบ อ่ะ บีบประตูไว้สักหนึ่งเดียว ดู ทุกคนว่าประมาณกี่ใบ ขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวยค่ะใครยังไม่ได้เรียกความฝันใครได้แล้วได้แล้วนะใครได้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบ พิมพ์อะไรมา ขอสองแชร์และพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวย ดู แผงหนึ่งเต็มๆเจ๊ว่า ประมาณเกือบสามร้อยใบ เพราะว่าประมาณสองร้อยกว่าใบอยู่แต่เกือบสามแต่ว่าไม่ถึงสามร้อย มันต้องมีสักใบเลยที่เป็นรางวัลที่หนึ่งอะ เจ๊กวาดแต่เลยว่ากวาดที่มีแต่หนึ่งอะหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งซื้อหมดที่มีหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซื้อทุกอย่างที่มีหนึ่งเพราะชอบหนึ่งงวดนี้ค่ะ ชอบหนึ่งงวดนี้ใครชอบเหมือนเจนุขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆแล้วขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆแล้วขอคนละสองแชร์ใครยังไม่ได้เรียกความฝันเดี๋ยวแคปให้แคปมาขอคนละสองแชร์ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ นี่โอ้โหแบบหนึ่งดูดิหนึ่งสี่สี่หนึ่งอ่ะทุกคนดู หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งมีแต่หนึ่ง โอ้โหแบบลุ้นเอาเลยอ่ะว่ามาไหมหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้หนึ่งจะมีหลุดลุ้น จะมีแบบ หลุดลุ้นมาไหมอ่ะลุ้นเลยอ่ะว่าพรุ่งนี้หนึ่งจะโผล่มาหรือเปล่า อยู่ที่ดวงค่ะเซนส์ใครเซนส์มันความชอบใครความชอบมัน เจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรคนที่ดูไลฟ์สดเจนุกอยู่ตอนนี้ สองพันห้าร้อย คน ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเหมือนกันถูกต้องไหม ทุกคนไม่มีใครรู้ค่ะ ทุกคนไม่มีใครรู้ที่ดูไลฟ์สดเจนุกอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร เจนุกก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเพราะฉะนั้น เราไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ แต่ทุกคนรู้ว่าตัวเองชอบเลขอะไรแค่นั้นเอง ทุกคนรู้ว่า ทุกคนชอบเลขอะไร เจนุกรู้ตัวเองว่าเจนุกชอบเลขอะไรตามเลขที่ตัวเองชอบไม่ตามคนอื่น มาก็มาไม่มางวดหน้าก็ยังมี คือไม่ได้แปลว่า สลากกินแบ่งเขาจะหยุดออกผลซะเมื่อไหร่นะคะไม่มี สวัสดีค่ะ สองพันแปดร้อย คน อามา สวัสดีค่ะเจนุกนะคะขอพูดอะไรนะคะก็คือว่าเจนุกไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โอเคนะ เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะนี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะโอ้โหดูดิ อุดหนุนไม่รู้จะซื้อยังไงแล้วค่ะ ซื้อเยอะมากหวังว่ารางวัลที่หนึ่งต้องอยู่กับฉันฉันต้องโชคดี ฉันต้องเป็นผู้โชคดีฉันนะสิฉันนะสิ ขอให้พรุ่งนี้มีหนึ่งมา มีหนึ่งมาเถอะ เอาตรงเหนื่อยตอนตรวจนะจริงๆ แอบแบบเหนื่อยตอนตรวจอะ เราเราเอ้ยเราอย่าโทษใครเราต้องโทษดวงเรา ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงตัวเลข หวยเหยไม่ว่าเราจะแบบ ลอตเตอรี่เนี่ยเราซื้อเนี่ยเจนุกซื้อสองร้อยกับสามร้อยใบเนี่ยเจนุกก็ไม่รู้ว่า ในนี้จะมีรางวัลที่หนึ่งไหมหรือรางวัลอะไรไหมหรือจะถูกสองตัวล่างสามตัวท้ายเจนุกก็ไม่รู้เหมือนกันนึกออกปะ มันไม่มีใครรู้แม่จริงๆถ้าเจนุกรู้นะเจนุกจะซื้อเลขตัวเดียว เจนุกไม่ได้ซื้อหว่านแบบซื้อทุกเลขหรอกจริงๆอ่าโอเคแม่แม่ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนตอนสิบโมง สายด่วนเจ๊เนี่ยเฉียดแต้มหนึ่งมาทุกงวดแล้วนะ พรุ่งนี้ถ้าแตกสามตัวนะทุกคนโอ้โห สายด่วนเจนุกเนี่ย จะแตกสามตัวเนี่ยมาหลายงวดแล้วนะเฉียดแต้มเฉียดแต้มเฉียดแต้มเห็นสังเกตไหม และไม่ได้แค่เฉียดแบบเฉียดไกลอ่ะเฉียดแต้มหนึ่งอ่ะ <coughs> ทุกคนนึกออกปะ เออเฉียดแต้มแบบทุกคนสังเกตป่ะสามงวดแล้วอ่ะ กี่งวดแล้วว่ะโอ้โหเฉียดแต้มเฉียดแต้มเฉียดแต้ม สายด่วนเจนุกเนี่ยเฉียดแต้มหนึ่งเฉียดแค่แต้มเดียวอ่ะ ผิดแค่เลขตัวเดียวอ่ะ ก็คือว่า เข้าสายด่วนสามตัว ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้แตกสามตัวนะหูยสาธุเลยจ้ะพระคุณ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของสายด่วน เฮ้ยใครอยากตามก็ตามใครไม่อยากตามไม่เป็นไรขอให้พรุ่งนี้สายด่วนเข้าสามตัวปังๆเถอะเจนุกเอ้ย เออมา มันไม่ใครใช่เจพูดถูกครับคุณพี่ดวงกมลเนาะไม่มีใครรู้เลขจากไหนมา เดี๋ยวเจให้ดูเลข นี่จ้า อันนี้นะคะคือใบเขียว สามตัวจะมีหกหนึ่งเจ็ด หกศูนย์เจ็ดเจนุกฟันหนึ่งงวดสิบหกเดือนเจ็ดสองห้าหกหก หกหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองเก้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ โอเคอันนี้คือใบเขียวนะชอบตามไม่ชอบผ่าน อ่ะอันนี้คือเลขฝันจ้ะแม่ แม่แม่เห็นไหม ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เออชอบตามไม่ชอบผ่านนะแม่นะลิงก์ด้านล่างแล้วก็เพิ่มเป็นกลุ่มฟรีนะแม่นะ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะแม่นะ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะกลุ่มฟรีทันคือทันนะจ๊ะ เข้ากลุ่มได้ค่ะแม่กดได้เลย โอเค ก็ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ใครว่าเจ้นุกเลขเยอะก็ซื้อเลขที่ชอบนะคะยอมรับค่ะว่าให้อาจจะให้เลขเยอะ แต่ก็อย่าหลุดทิ้งเลขสามตัวของเจ้นุกนะ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเลขตรงใจใครก็ชอบยอมรับค่ะยังไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากที่จะให้เลขน้อยๆแล้วเข้า นะคะก็ อืม ก็ถ้าใครว่าอุ๊ยเลขเยอะจังโอเคหลายใบจังโอเคน้อมรับไม่เถียงไม่ถามไม่ด่าไม่ ไม่โต้ตอบกลับนะคะยอมรับความจริง เออก็หลายใบจริงแต่ว่า ทุกคนก็เลือกตามเลขที่ตัวเองชอบได้ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเนาะ โอเคค่ะเราจะไม่ว่ากันนะแม่แม่เนาะ เออเราอย่าไปคิดไม่ดีต่อกันเร็วก็เราก็ ใครชอบเลขอะไรก็ตามเลขนั้นจบไม่มีอะไรยาก เออ แบบหาซื้อเท่าที่ตัวเองไหวแบบ ลอตเตอรี่เนี่ยหนึ่งแปดเนี่ยไม่มีแน่ๆแล้วตัดไปเลยตอนเนี้ย หนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ยหาซื้อยากมาก โอเคนะ เอาจริงชอบทุกตัวเอาเชื่อไหม ที่ที่ลงในใบทุกใบเนี่ยคือเลขชอบที่นุกชอบทุกตัวไม่อยากตัดตัวไหนทิ้ง เดี๋ยวรอแบบ เทพๆก่อน ก็ขอให้ปังๆนะแม่นะงวดพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวรอสายด่วนในวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เรามารอสายด่วนกันนะคะ